สวัสดีครับ วันนี้ ชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 ผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์จังหวัด ศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญ เรามาอยู่ที่ บ้านศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ เรานำศูนย์บริการ ของชัยรุ่งเรืองยนต์มาออกบริการนะครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้ ลูกค้ามากกว่า 10 รายรถมากกว่า 10 กว่าคันนะครับ ที่ เข้ามารับบริการกับเรา นี่คือ ศูนย์จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ซึ่งเรามาดูแลในเรื่องของการบริการหลังการขาย ก็ จะมีในเรื่องของจำหน่ายอะไหล่ราคาพิเศษนะครับ แล้วก็เช็คบริการให้ฟรี เป็นการดูแลหลังการขาย ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ ตอนนี้นี่เป็นบรรยากาศรถที่รอซ่อมนะครับ ก็จะมีบางคันที่ตรวจเช็คไปแล้วผ่านไปแล้ว นี่ก็ เป็น ทีมงาน นะครับ ทีมงานช่าง ทีมงานศูนย์บริการ แล้วก็ ทีมงานอะไหล่ของเรา ตัวนี้ก็จะมีรายการ เนี่ยรายการที่มีรายการเช็คนะครับ คันนี้เป็นคันที่ 6 เช็ค 1,100 ชั่วโมง นี่ก็เป็นลูกค้าที่อยู่ในบ้านศรีฐานนะครับ บ้านศรีฐาน ซึ่งให้การตอบรับกับจอห์นเดียร์เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้น มั่นใจนะครับ มั่นใจแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ มีคุณภาพ ถือว่า อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ยิ่งมาในงาน มีอะไหล่ราคาพิเศษ มีโปรโมชั่น มาฝากกันได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการรายงานให้ทราบถึงว่ากิจกรรมของแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไม่ว่าจะก่อนการขายระหว่างขายหรือบริการหลังการขาย เราก็จะมีสิ่งนี้ในการดูแลลูกค้าของเรานะครับ ก็เป็นคลิปหนึ่งซึ่งนำมาสื่อสารให้ ท่านลูกค้าที่ใช้บริการแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ได้เห็นถึงว่าเรามุ่งมั่นที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ให้หัวหน้าเฮ็ดน้ำดีล่าเอ้ยทอทอที่ สูดเอาเนาะ ยิ้มเลย36กันนั่น
ถามหัวหน้านั่นเนี่ยมาให้อย่าง
ช่างอนันต์วันนี้มาทำอะไรคะ
หัวหน้าศูนย์ของเรา
หัวหน้าศูนย์ของเรา สวัสดีช่างอนันต์
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
วันนี้มา ทำอะไรอยู่คันนี้นี่
นี่
คือวันนี้
ตัวนี้ทำอะไร
อ๋อ
รถคันนี้
เปลี่ยนท่อครับ
โอ้มีท่อแต่งให้ด้วย
ท่อแต่งให้ลูกค้าจะได้แบบเสียงดังขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
เปลี่ยนท่อใหม่ครับ
รู้ไหมพี่
ขอนมาอย่างไร ขอนมาอย่างไร